ศีลห้าเป็นปกติ ของ ชีวิตเป็นยังอยู่มนุษย์ ที่ปกติ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่เป็นเดรัจฉาน เดรัจฉาน เปรตอสุรกายนรก โลกัน ไม่เป็นศีลห้าข้อ กิเลสโลภโกรธหลง บังคับหลอกลวงต้มตุ๋นให้คนสัตว์สิ่งของ อยู่ในโครงสร้างกทมขอ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับหลอกลวงต้มตุ๋น ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็น อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้ไม่เป็นปกติของศีลห้า ทำให้เป็นเดรัจฉาน เปรตอสุรกายนรกโลกัน ผิดปกติไปจากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของ สร้าง ศีลห้า สร้างทาน ศีล สมาธิ ทำให้ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆได้ธาตุใหม่ๆทั้งละเอียดทั้งหยาบ ประกอบเป็น ส่วนของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ขยายขนาดขอบเขตได้กว้างขวางออกไปมากขึ้น เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ไหลเวียนกระแสธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็น ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆได้ธาตุใหม่ๆทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อประกอบขึ้นเป็น ส่วนร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ขยายขนาดขอบเขตได้กว้างขวางออกไปได้เรื่อยๆ ที่เกิดผลรวม ทำให้ เกิดการขยาย ขนาดของทุกจักรวาล ที่เป็นผลรวมของการขยายขนาด ของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจาก การทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริงของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ได้สร้าง ทานศีลสมาธิ สร้าง ชาวศิวิไล กัลยาณมิตรชาวศิวิไล บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนิน ชีวิตเป็นอย่างอยู่มักน้อยสันโดษ รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลาง ดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้น เป็นปกติ สมบูรณ์ ตลอดเวลา ทำให้เกิด เป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆที่สมบูรณ์ เดินทางครอบคลุม ทั้งนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ส่วนมากรวมเป็นอู่มหาสมุทร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม หรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า ส่วนน้อย เดินทาง ไปตาม แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลตัวตรา นิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมด ทุกส่วน ให้ปกติสุขมีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ประสบความสำเร็จ ในการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการ รุกของศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ธาตุใหม่ๆทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้เป็นของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมประกอบขึ้นเป็น ส่วน ของร่างกายทุกท่อฐานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างขึ้นเป็น จักรวาลทุกจักรวาล ทั้งนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หาประโยชน์ จาก แผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในตัวของคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ที่ตั้งโครงสร้างกทมขอ บังคับ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับหลอกลวงต้มตุ๋น ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อให้คนสัตว์สิ่งของ อยู่ในแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ซากคนสัตว์สิ่งของ มีกิเลสอยู่มาก มีธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้ มาก อยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสทำให้คนสัตว์สิ่งของ ไม่มีทาน ไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้าข้อ บังคับควบคุม ให้ คน สัตว์สิ่งของ ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้อยู่ในสภาพผิดปกติ ไปจากBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสบังคับ หลอกลวงต้มตุ๋นให้คนสัตว์สิ่งของ ไม่เป็นพี่ไม่เป็นน้อง ให้อยู่ในสภาพโลภโกรธหลง ให้หลอกลวงต้มตุ๋น เป็นไปตามการบังคับควบคุมของกิเลส ไม่เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ยิ้มแย้มไม่แจ่มใสอึดอัดคับแคบ ที่เกิดจากกิเลส ดึงดูดบอกเกิดธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดเป็นกิเลสใหม่ๆ ยึดธาตุ ไปจากธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ควบคุมบังคับธาตุ ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลา ของกิเลส เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ไหลเวียน ให้กับ ธรรมกิเลส เพื่อรุกเข้าหา ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นธรรมกิเลสใหม่ๆ บังคับ หลอกลวง ให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ รวบรวมรักษากิเลส รวบรวมแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไม่มักน้อย ไม่สันโดษ ถูกกิเลสบังคับ หลอกลวง ให้รวบรวมรักษา กิเลสแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ไม่พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ศรัทธาตัวเอง ไม่พึ่งพาอาศัย บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้เกิดเป็น โครงสร้างกทมขอบังคับเกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ บังคับให้เป็นสงครามทำลายล้าง เป็นภัยพิบัติ ขาดแคลน อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เกิดขึ้นจากกิเลสแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อไม่ให้ รับรู้ ไม่ให้ พึ่งพาอาศัยไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีจำนวนมีปริมาณ มีกำลัง มากกว่า กิเลส ที่อยู่ใน นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสมีอยู่มาก ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่จักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์ หมายถึงโลกมนุษย์ รวมถึง นรกโลกัน รวมเป็นความหมายของจักรวาลมนุษย์ เพื่อการ รวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้มากในเวลาที่รวดเร็ว ในจักรวาลมนุษย์ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สร้างโอกาส เกิดในจักรวาลมนุษย์ รุกเข้าหา ทำกิเลสแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในโครงสร้างกทมขอบังคับให้เกิดแก่เจ็บตายให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับหลอกลวงต้มตุ๋น ให้ นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อเป็นการรวบรวมรักษา กิเลส ให้มีเพิ่มมากขึ้น ทำให้กิเลสตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อการหลอกลวง บังคับควบคุมปิดบังอำพราง เล่ห์เหลี่ยม เบี่ยงเบน ไม่ให้ รับรู้ ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใสไม่ให้พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้ รับรู้พึ่งพาอาศัย ศรัทธาเลื่อมใส บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้มักน้อยสันโดษ ไม่ให้พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ให้อยู่ได้ด้วยตัวเอง บังคับหลอกลวงต้มตุ๋นให้พึ่งพาอาศัยกิเลส แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส อยู่ในสภาพไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มักน้อยสันโดษ ไม่ได้สร้างทานศีลสมาธิ ไม่ได้สร้างศีลห้า กิเลสบังคับ หลอกลวงต้มตุ๋น ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อให้กิเลส ที่มีมากในซากคนสัตว์สิ่งของ ให้ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุม ได้มากในซากคนสัตว์สิ่งของ ให้เข้าไปอยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เข้าไปเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ เพื่อให้กิเลสลุกเข้าหาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ กิเลส ดึงดูดบอกเกิด ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธาตุ ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรบังคับควบคุมไว้ ให้เกิด เป็นกิเลสใหม่ๆยึดธาตุให้ไปเป็นของกิเลส เพื่อใช้ในการเดินทางไหลเวียนของกิเลส เพื่อรุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ที่เป็นผลรวม ที่รับรู้ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เกิดจากกิเลสได้เปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นกิเลสใหม่ๆทำให้ไม่เป็นผู้รู้ไม่เป็นผู้ตื่นไม่เป็นผู้เบิกบาน ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสอึดอัดคับแคบ จากการบังคับของกิเลส จากการเสียธรรมเสียธาตุ ให้กิเลส ที่กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ให้ไปเป็นของ ธรรมกิเลส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำพวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป